ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เบื้องต้นแค่ สี่ ราย ทีมในฝันเทนฮาก คาดไลน์อัพแมนยูฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เอริก เทนฮากถือว่าประสบความสำเร็จกับการเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลแรก เมื่อสามารถนำทีมจบท็อปโฟร์คว้าตัวไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมกับผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพและยังมีลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพหลังได้เข้าชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกของการปรับจูนผีแดงเพื่อก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการทวงความยิ่งใหญ่ โดยในช่วงซัมเมอร์นี้เทนฮากเตรียมแผนที่ยกเครื่องขุมกำลังอีกครั้ง โดยเขาล็อกเป้านักเตะที่ต้องการเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอย่างน้อยจะมี สี่ รายที่จะเข้ามาเติมเต็มทีม ช่วงที่ผ่านมาแมนเต็ดมีหลายตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อน ซึ่งแสดงออกมาให้เห็นบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ ไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูไปยันกองหน้า แน่นอนว่ากุนซือชาวดัตช์ต้องมีการเสริมทัพเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีความสมบูรณ์แบบที่สุด สำหรับเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเทนฮากนั่นคือการเสริมแกร่งในตำแหน่งหน้าเป้า และผู้เล่นที่เขาอยากได้ที่สุดก็คือแฮร์รี่เคนหัวหอกจอมถล่มประตูจากไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ เคนตะบันไป สามสิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นรองแค่เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ซัดกระจุยคว้ารางวัลรองเท้าทองคำไปครอบครองในซีซั่นนี้ สถิติยิงประตูของเคนช่างสวนทางกับความสำเร็จของทีมและของเจ้าตัว เพราะนักเตะไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับโทรฟี่แชมป์แม้แต่รายการเดียวกับการเล่นให้สเปอร์ ฉะนั้นการที่สัญญาปัจจุบันของเขาเหลือแค่หนึ่งปีเท่านั้น นี่จึงเป็นโอกาสทองสำหรับผีแดงที่จะพยายามดึงเข้ามาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ถ้าหากการย้ายทีมประสบความสำเร็จ กัปตันทีมชาติอังกฤษจะรับบทบาทหน้าเป้าของแมนเต็ดแบบอัตโนมัติ ตามระบบที่เทนฮากกำหนดเอาไว้ แน่นอนว่าศักยภาพของเขาเหนือกว่าวาเวคฮอสและอองโตนี่มาร์คยาวหลายเท่า ขณะเดียวกันอีกตำแหน่งที่เทนฮากต้องการอย่างมากก็คือผู้รักษาประตู เนื่องจากจนถึงตอนนี้ดาบิดเดเคอายังไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งของเดิมจะหมดลงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ แต่ต่อให้โกชาวสเปนิชเลือกสลัดน้ำหมึกต่อสัญญา กระนั้นเทนฮากก็ยังคงต้องการคว้านายด่านคนใหม่อยู่ดี สำหรับตอนนี้ชื่อของดิโก้คอสตานายด่านดาวรุ่งมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตอยู่ในลิสต์ของเทนฮาก โดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัด งานนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือโคมลอย เพราะแมนยูส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มของนักเตะอย่างใกล้ชิดในช่วงที่ผ่านมา ตามด้วยตำแหน่งแบ็คขวาแมดิโกดาโลและอารอนวานบิสซาก้าจะพัฒนาศักยภาพขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของเทนฮาก เพราะเขาอยากเซ็นสัญญากับเชอร์มี่ฟริมปง หลังนักเตะทำผลงานโดดเด่นเหลือเกินกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน จากรายชื่อที่ได้มาตอนนี้นั้นจะทำให้แนวรับของทีมแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอน โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งคู่หูที่จะได้ลงเล่นตัวจริงคงหนีไม่พ้นลิซโดมาติเนสกับราเฟลวาราน ส่วนลูกชอปักหลักแบ็กซ้าย แต่ก็สามารถขยับไปเล่นกองหลังตัวกลางในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ได้ ในส่วนของแดนกลางตอนนี้ดูเหมือนกาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริคเซนกำลังเล่นได้อย่างเข้าขา และมีความเป็นไปได้สูงที่ทั้งสองคนจะได้เล่นพร้อมกันต่อไป แต่ในส่วนของแนวรุกอาจจะมีเพิ่มเติมเพราะตอนนี้มีแววที่พวกเขาจะได้เมสันเมาส์มาจากสิงโตน้ำเงินครามเชลซี งานนี้ถ้าหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนแท็กติก โดยเทนฮากคงจับเมาส์ลงเล่นร่วมกับกาเซมิโร่และเอริคเซน ส่วนบรูโน่ แฟร์นันเดสน่าจะมีอิสระในการเล่นตำแหน่งจอมทัพอย่างเต็มที่ ฉะนั้นในตำแหน่งกองหน้าจะมีการปรับเพียงเล็กน้อยสำหรับมาคัส แรชฟอร์ด ซึ่งยังคงได้เล่นกองหน้าในกรณีที่ทีมได้เคนมาร่วมทัพ โดยดรแรชชี่เจ้าของดาวซันโวสูงสุดของทีมในซีซั่นนี้ จะเป็นคู่หูถล่มประตูของเคน ที่จะทำให้กองหลังคู่แข่งต้องขาสั่นเลยทีเดียว คาดการไลน์อัพแมนยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ผู้รักษาประตูดิโก้คอสตา กองหลังเชอร์มี่ฟริมปง ลิซโนมาติเนส ราเฟลวาราน ลุคชอ กองกลางเมสันเมาส์ กาซิเมโร คริสเตียน เอริคเซน มิดฟิลด์ตัวรุก บรูโน่ แฟร์นันเดส กองหน้าแฮร์รี่เคน มาคัส แรชฟอร์ด ผีโอเคสัญญาเร่งถกดึงเมาส์หลังจบ เอฟ เอ ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเร่งดำเนินการหารือเชลซีเกี่ยวกับการดึงตัวเมสันเมาส์มาร่วมทีม โดยรายงานเมื่อวันพุธระบุว่านักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวปีศาจแดงได้เรียบร้อยแล้ว เทเลกราฟลงข่าวแมนเต็ดผ่านข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับเมาส์เป็นที่เรียบร้อย โดยตอนนี้กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีเหลือแค่รอให้ฝั่งสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวให้แล้วเสร็จ ถือเป็นความคืบหน้าของปีศาจแดงในการเจรจาคว้าตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษมาครอง หลังจากนักเตะเป็นที่สนใจของทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในช่วงก่อนหน้านี้ เชื่อว่าปีศาจแดงเตรียมหารือเชลซีอย่างเต็มกำลัง ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นหลังจบศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้ สื่อดังอังกฤษเชื่อว่าเอริก เทน ฮากพร้อมวางตัวเมาส์ให้เล่นในฐานะนักเตะตำแหน่งหมายเลขแปด ซึ่งหากสโมสรจัดการคว้าตัวสำเร็จ จะเดินหน้ามองหากองหน้าตัวเป้ารายใหม่เป็นลำดับถัดไป ในส่วนของค่าตัวยังคงมีความเห็นไม่ตรงกัน เพราะในรายงานระบุเชลซีอยากได้ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ทางปีศาจแดงพยายามต่อรองเพราะมองว่าแพงไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงปีเดียว ลือสะพัดเคนยื่นเรื่องย้ายหนีสเปอร์โผซบแมนยูซัมเมอร์นี้ สื่ออังกฤษเล่นข่าวคลุกวงในท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมว่าแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงกัปตันทีมชาติอังกฤษได้แจ้งเรื่องไปยังต้นสังกัดแล้วว่าต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีจุดหมายเดียวเท่านั้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกำลังต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าอยู่พอดี เป็นที่คาดกันไว้อยู่แล้วว่าเคนจะตัดสินใจย้ายออกจากสเปอร์เมื่อตลาดซัมเมอร์นี้เปิดทำการ ด้วยหลายๆปัจจัยที่ประกอบเข้าด้วยกัน แรกสุดคือการที่อายุอานามของเขากำลังจะเข้าสู่หลัก สามสิบ ตอนกลางปีนี้แล้ว เท่ากับเหลือช่วงเวลาให้เก็บเกี่ยวความสำเร็จกับการค้าแข้งอาชีพอีกไม่กี่ปี ถัดมาคือการที่เคนอยู่กับสเปอร์มาตั้งแต่เป็นแข้งเยาวชน และถล่มประตูต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ลูกต่อปี มา เก้า ซีซั่นติดต่อกันแล้ว แต่กลับไม่เคยมีแชมป์รายการใดติดมือทั้งสิ้น ในเวลาเดียวกันรุ่นน้องร่วมทีมชาติอังกฤษอย่างฟิลโฟเดนกดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว ห้า สมัย พร้อมลุ้นทำทริปเปิลแชมป์ร่วมกับแมนซิตี้ซีซั่นนี้ อีกประเด็นสำคัญคือการที่สเปอร์น่าจะพร้อมเปิดไฟเขียวพิจารณาข้อเสนอที่มีเข้ามาถึงเคนในช่วงซัมเมอร์นี้ ภายหลังเจ้าตัวเหลือสัญญาค้าแข่งกับทีมแค่หนึ่งปี เท่ากับจะเสี่ยงเสียฟรีตามกฎบอสแมน หากปล่อยให้เข้าช่วงซีซั่นหน้า ล่าสุดเดอะซันอ้างว่าเคนได้แจ้งกับสเปอร์แล้วว่าต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ และต้องการอยู่เล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป เพื่อลุ้นทำสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก จากที่ตอนนี้กดไปแล้ว สองร้อยสิบสาม ประตูตามหลังผู้นำอย่างอลันเชียเรอร์ที่ สองร้อยหกสิบ ประตูอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ลูกเท่านั้น และเมื่อความต้องการของเคนคืออยู่เล่นในบ้านเกิดต่อไป เท่ากับตัวเลือกของเขาไม่อาจเป็นอื่นได้ นอกจากแมนยูไนเต็ดรายเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะเมื่อปีศาจแดงก็ต้องการดาวยิงคนใหม่ เข้าไปเป็นตัวความหวังพอดีด้วย เหตุที่แมนยูไนเต็ดเป็นตัวเลือกเดียวของเคนเป็นเพราะแมนซิตี้มีดาวยิงชั้นยอด ทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์กับฮูเลียนอัลวาเรสอยู่แล้ว ขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีตัวเลือกกองหน้าล้นทีมแล้วเช่นกัน ส่วนทางอาร์เซนอลกับเชลซีไม่เป็นตัวเลือกของดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า โดยปริยาย เนื่องจากความเป็นศัตรูกันของต้นสังกัด ทางการแมนยูจับดาโลต่อสัญญายาวฟังเจ้าตัวเปิดใจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันจับดิโก้ดาโลแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสต่อสัญญาค้าแข้งที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งปีอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หลังขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับอารอนวานบิสซาก้า ส่งผลให้เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ประทับใจผลงาน และต้องการให้สโมสรต่อสัญญาก่อนลุล่วงด้วยดีในที่สุด ดาโลซึ่งลงเล่นให้ปีศาจแดงไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด เกมตั้งแต่ย้ายมาจากปอร์โตเมื่อปี สองพันสิบแปด และติดทีมชาติโปรตุเกสไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกม เผยหลังต่อสัญญาว่าการเล่นให้แมนเต็ดเป็นหนึ่งในเกียรติยศสูงสุดเท่าที่คุณจะมีได้ในฟุตบอล พวกเราได้แบ่งปันช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา และผมก็เติบโตขึ้นมาก ความหลงใหลในสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ก็เพิ่มมากขึ้น นับตั้งแต่วันที่ผมเข้าร่วม ในฐานะกลุ่มนักเตะ เราทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังเริ่มต้นการเดินทางที่พิเศษในตอนนี้ ผมสามารถรับรองได้เลยว่าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและทำให้แฟนบอลภาคภูมิใจในทีมนี้ แรงผลักดันนั้นยังคงดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้ ทุกคนต่างใจจดใจจ่อกับการเตรียมตัวสำหรับนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ดาโลกล่าว ทั้งนี้แมนเต็ดจบด้วยการเป็นอันดับ สาม พรีเมียร์ลีก พร้อมคว้าโควต้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า รวมทั้งยังเหลือโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับแมนซิตี้ คู่ปรับร่วมเมืองที่สนามเวมบลีย์ วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้ ผีลดกระหน่ำราคาอีลังกาลงครึ่งหนึ่งแมนยูไนเต็ดมีความคิดที่จะลดราคาค่าตัวของแอนโทนีอีแลงกาปีกทีมชาติสวีเดนลงมาครึ่งหนึ่งหลังจากนักเตะกลายเป็นส่วนหนึ่งในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ด ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก้าวขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่ของผีแดงและประเดิมทีมชุดใหญ่ให้ยูไนเต็ดไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามอีลังกาได้ลงเล่นตัวจริงเพียงเกมเดียวในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาในเกมลีกคัพกับชาร์ลตันแอตเลติกและไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนับตั้งแต่ลงสนามในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของเกมที่โดนลิเวอร์พูลถล่ม เจ็ดต่อศูนย์ ในขณะที่ผีแดงมีความตั้งใจที่ปล่อยยืมเพื่อให้อีแลงกามีโอกาสลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลหน้าแต่สถานะรอบข้างของเขาที่สโมสรก็ทำให้พวกเขาพิจารณาข้อเสนอราคาที่ลดแล้วสำหรับปีกรายนี้ด้วย โดยตอนนี้ราคาลงมาเหลือ สิบ ล้านปอนด์แทนที่จะเป็น ยี่สิบ ล้านปอนด์เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ตามรายงานจาก Manchester Evening News หากเขาต้องออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้เกมสุดท้ายของเขากับผีแดงก็คือนัดพบเซบีย่าในเดือนเมษายนซึ่งยูไนเต็ดตกรอบยูโรปาลีกขณะที่เขาก็น่าจะได้มีส่วนร่วมใน เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้ค่อนข้างแน่ อีแลงกาลงเล่นไป ห้าสิบห้า เกมให้กับแมนยูไนเต็ดตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมาทำไป สี่ ประตูโดยล่าสุดเกิดขึ้นในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ที่พบแอตเลติโกมาดริดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง คุ้มค่าทุกคำ เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยตนมีโอกาสได้พูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือปีศาจแดงเป็นประจำและได้เรียนรู้หนึ่งในเรื่องสำคัญที่จะนำสโมสรแห่งนี้หวนคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง กุนซือชาวดัตช์เข้ามารับงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและสำหรับฤดูกาลแรกของเขากับทีมถือว่าประสบความสำเร็จเรื่องสามารถนำผีแดงจบท็อปโฟร์และยังได้แชมป์คาราบาวคัพแถมมีลุ้นศึก เอฟ เอ คัพที่จะชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้เทนฮากเผยกับเดอะไทม์สื่อดังระดับโลกว่าเซอร์เฟอร์กี้มีบทบาทสำคัญที่ทำให้ตนประสบความสำเร็จเบื้องต้นในซีซั่นนี้พร้อมยอมรับมีโอกาสได้ติดต่อกับป๋าเป็นประจำและเชื่อว่ามหาบุรุษชาวสกอตติชจะช่วยทำให้ตนเป็นกุนซือที่เก่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่เซอร์อเล็กซ์อำลาทีมวัฒนธรรมก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดช่วงหลายๆปีหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของเซอร์อเล็กซ์ก็คือต้องมีมาตรฐานสูงผมอยากนำสิ่งนี้กลับมาดังนั้นทุกๆคนที่อยู่ในองค์กรแห่งนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างมีมาตรฐานสูงและนักฟุตบอลด้วยเช่นกัน ผมได้พูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์เป็นประจำเขาให้ความเห็นกับผมและผมมีความสุขที่ได้ความเห็นเหล่านี้ด้วยประสบการณ์ทั้งหมดและความเฉลียวฉลาดของเขามันมีค่ามากๆที่ได้พูดคุยกับเขา ผมได้เรียนรู้มากมายจากเซอร์อเล็กซ์เพราะเขาคือตำนานนี่คือแรงบันดาลใจสำหรับผมว่าต้องเป็นผู้จัดการทีมยังไงอดีตเทรนเนอร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกล่าวทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ